สวัสดีค่ะพี่น้อง หนูแม่มาหาเห็ด หาเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหาเห็นแล้วเห็นแล้วสองดอกดอกงามงาม แล้วพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไป เดี๋ยวกลับกล้องกันเด้อค่ะเด้อ เห็ดพี่น้องเห็ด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 
เอาก็บอกว่าเอาทำไม
อีกคนหนึ่งก็จะดึง เห็ดเพิ่งค่ะ
ไหนมีดเธออยู่ไหน
เห็ดเพิ่งโอ้ยสะออนค่ะอันนี้เห็ดมันปูแม่นบ่นี่นี่ เห็ดมันปูด้วยนี่อ่ะ
โมเมนเฮ็ดมันปูของอันนั้นนะบอกเฮ็ดที่เบลเยียม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปแมนแมนเห็ดมันปูเห็ดมันปูไปเต็ม
แม่นที่เบลเยียมไอ้ที่อันสวิสเขากิน
เห็ดมันปู เห็ดมันปูก็มีเด้อค่ะเด้อ เอาเก็บค่ะเก็บ เอาหั่นหั่นแล้วก็ปิดหูมันเนี่ยไปติดเดี๋ยวหั่นใส่หูมันน่ะหู
เออกูไหนเอง
<laughs> เป็นยังดอกก็เอาใส่หูมันแล้วก็ปิดลงหั่นเออ
อันนี้เอายุติมันเฒ่าแล้ว
เอา
บ่บ่เอา
เอา แม่นเห็ดมันปูป่ะพี่น้องนี่ น้องแม่ว่าเห็ดมันปูคักๆเลยนี่ เก็บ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 แม่นบ่ โอ้เห็ดมันปูเห็ดมันปูเห็ดมันปูได้เห็ดมันปูอีหลี โอ้ยเก็บก่อนเด้อพี่น้อง
บ่เอาเด้เอาบ่คือกินบ่เก็บบ่เก็บ
บ่เก็บบ่
บ่
อ๋อเพิ่นว่าบ่เก็บพี่น้องเห็ดมันปูเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เห็ดสีส้มนี่ เนี่ย
เสียงเสียงคน
เห็ดหยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยนี่ ไม่ใช่เห็ดปึ้งดอก ป่าเห็ดจ้ะ
ดอกงามเลยนี่
ดอกงาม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 นี่งามพี่น้อง งามแห้งนี่งามแห้งนี่
สองอันบ่
เก็บเลยค่ะคุณพี่ นี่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  โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ นี่โอ้ยงามงามแม่ นี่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 เดี๋ยวเอา เดี๋ยวก่อนค่ะโอ้ยงาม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 แล้วดอกใหญ่น้ำพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ โอ้ยดอกงามขนาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้องเอ้ยมีเลขหาหลายขนาดมือนี้ <laughs> เขาเห็นหลายขนาดครับโอ้ยนี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ดอกนี้
นี่นี่เป็นหมู่เลยนี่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 
ก็จะเก็บดอกน้อยๆอย่างสิค่ะ เอาดอกน้อยๆแบบนี้ได้ไหมนะโอ้ยเยอะมาก เยอะหลาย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 พี่น้อง
เป็นสูบเป็นแถวอยู่นะ
อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ
คนละได้สีเหี่ยวโอ้ตัดขาก่อนหมอโอ้ตายแน่พอ
ตัดขาไปเลย ตัดขาไปเลยค่ะ
อ๋อตัดตัดหน่อยก่อน
เห็นบ่พี่น้อง
คนละ
โอ้ยหลายตุปูติปีเพิ่นว่าดอกนี้บ่เอาแหม
เออบ่เอาไปหยังจะบอกให้ฟังนี่ซื้อ
่ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ได้พี่
อ๋อตัวจุ่มๆก็ได้สวยเลือกได้ตอนนี้หูน่ะ
แม่นค่ะ
เนี่ยมันมีสวยเลือกได้เนาะ
อ่ะเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ดอกนี้
ไงจูปุตัวนั้นนั่นเออนั่นแหละนู่นนู่นนู่นหุ่นฝาแฝดนู่น เห็ดฝาแฝดก็มีนะไม่ใช่มีแต่ลูกฝาแฝดเด้อ
ตัดขาไปน้ำ
เอาบริษัทกันตัวนั้น นั่นล่ะนั่นนั่นจุปุอยู่นั่นเฮียงกัน
โอ้งาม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 
โอ้เฮียงกันมาจากภาษาไทย
วันนั้นพี่น้องใจนี่วะ
คนภาคไหนสมเบาไทยบ่ของ
โอ้ยลายพี่น้องเอ้ย
เฮียงกันไป
งามงามพี่น้อง
คนปัญญาเก็บอันอันอัน อันอันอันยังกระคายก็ บอกก็บ่
โอ้เก็บ
แม่ก็บ่เอา
งามงามไหม ก็ก็ยังได้อยู่เนาะ
แต่เห็ดขาวมันบ่มีมันมีแต่เห็ดเอาตัดแม่นขาว
โอ้มาเอาเนาะมันเถาเนาะ
บ่เอามันเฒ่านี่
โอเคค่ะ
อืม นี่
สวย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  สวยมากเลยค่ะดอกนี้ เห็นไหมพี่น้อง อ่ะ ปิด นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกงามเลยนี่ ดอกสวยๆงามๆเลยค่ะนี่ ไม่ได้เอาถุงมือมาอีกแล้วค่ะ หาต่อค่ะ เอานิ่มพี่น้องเอ้ยไม่เอานิ่ม นิ่มก็ไม่เอาแล้วค่ะเนาะ พออีกแล้วพี่น้องนี่ เก็บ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 นี่ดอกน้อยๆนี่ ดอกน้อยนี่ ดอกน้อยๆนี่ค่ะเอาหาอีกพี่น้องหาอีกหาอีก โอ้ยอันนี้เห็ดลินจือไหม เนี่ยพี่น้อง เห็ดลินจือไหมนี่อันหนึ่ง
โอ้เจ็บห้องดอกก็ห้องแห้งหลาย
งามงามพี่น้อง
โอ้ก็เมื่อย โอ้โหห้องข้าห้องเนี่ยชุบพูด
สวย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 พี่น้องเอ้ยนี่
มันน่าจะออกแบบ บ่แม่นอุปเดี๋ยวบ่สิอยากเมื่อ ถึงไหนถึงกันแต่ว่ามันปวด
อะไรพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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  ตุปุติปิอยู่จ้ะ นี่ นี่ ดอกอ่อนๆเลย ดอกน้อยๆจ้ะ เก็บเลยพี่น้อง เลยพี่น้อง ดอกหน่อยเด้อนะแม่จีเอาดอกหน่อยเด้อจ้ะ เห็นดอกหน่อยเอาค่ะ นี่ดอกนึงพี่น้อง เนี่ยเนี่ยดอกไม่ใช่ เอาดอกแบบนี้จ้ะ เนี่ย เอาดอกแบบนี้ค่ะ เอาดอกตุปุติปินี่จ้ะ เนี่ย อ้าวมีเจ้าของ มีดอยู่น้ำผีเพิ่นเบิดจ้ะ หาหาหาพี่น้องหาต่อหาต่อได้เก็บอยู่ นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็นไหม นี่นี่ดอกนะ นี่ดอกนะ อุ้ยแต่ว่าดอกนี่เทาค่ะ นี่นี่นี่ แต่ว่าอัน อันนี้เด้อค่ะ หาต่อหาต่อค่ะไอ้เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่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  ดอกจังเสียจ้ะ โอ้ยแตกค่ะ ดอกน้อยๆจังสิ ดอก <laughs> เถาพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยก็เอาเด้อค่ะเด้อ มันจะอยู่ประมาณนี้คันมันมีเนาะ เก็บมันมาเนี่ย ตะปูติปี เอาเลยค่ะงาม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 ดอกเลยค่ะ เห็นว่าค่ะนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นนะพี่ติ๊บดอกหนึ่งพูดข้างในมัน
เขา
เอาเอาเอาดอกนี้ได้อยู่ เอา
กันบ่ว่างก็บ่ได้มาน้ำกันเลย
แม่นอยู่
ผมไปตีนเพิ่นเออ
โอ้นี่เนี่ยพี่น้อง
กระเป๋าเธอก็ใช่
หนึ่งสองสามนี่พี่น้องเอ้ยเก็บปะเนี่ย
นี่ไงกำลังขึ้นเลย
เอาเก็บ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 เลย แอนมาเก็บไหมแอน
แอนอยู่ไหน โอ้ยโน่นฉันเห็นทางโน้นแล้ว กำลังขึ้นเลยเนี่ย กำลังโผล่หัวมานิดนึงเนี่ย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  แก้วมานี่ นี่ทั้งนี้
คักไงแน่แต่ นี่เอาประมาณนี้พี่น้องจ้า
มองเห็นแต่หัวมันอะ เออมองเห็นแต่หัวเขาไปใส่หรอมานี่แอนมาดูสิ
เอิ่นกันได้พี่น้องบ่ได้ว่ามาขี่เด้อค่ะ
เอาเมื่อกี้ก็เดินข้ามหัวดิ
เห็นเห็นเน็ตเนี่ยบ่ได้บ่ได้บอกว่าจะมาเด้อขี่อยู่บ่ได้ว่าเด้อพี่น้อง เอิ่นกันเนี่ย ต้องไปหาเขาอยู่อันพบกับทำอะไรจังไงบี โน่นนั่น หมูเยอะเลยเนี่ยโอ้ยแต่นี่
ขาเบลอเลยเนี่ย
ก็ได้อยู่ได้อยู่งามงามเลย ได้อยู่ค่ะ เนี่ย เก็บพี่น้องเออจะเป็นมวนเด้อบัดนี้มวนเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ
โผล่หัวออกมาเนี่ย
อืม
ปล่อยไว้ก็ไม่ได้
ได้อยู่
จันทร์ถึงศุกร์ก็ยังไม่มา
นั่นนี่ โอ้ย จากล่ะ พี่พี่น้ำนี่นี่ดูดินี่
เขาเก็บอยู่เขาเก็บอยู่วันนี้ เก็บอยู่
นี่ดูดินี่ นี่
หาว่าเขาแก่เขาไม่แก่นะคะกำลังนิ้วมือนิ้วมือนะ
นี่ กำลังเป็นไอ้นี่นิ้ว นัดสองนี่นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ดอกนึงดอกนึงค่ะ นี่ไงเนี่ยอย่างเงี้ย ดูดีๆเนี่ยมันมันมันจะเหมือนไอ้ลูกไอ้เนี่ยลูกเอขนน่ะ
เนาะ
อืม
เอารากมันน่ะเหละไว้เนาะ เนี่ยกำลังขึ้น
มันถอนขึ้นมันก็ออกจากดอกเลยมันเล็กไปน่ะน้ำ
มัน ป้าด
เท่านิ้วมือกำลังดีนะไม่
แต่ถ้าเราไม่เอามันก็มันก็อันนี้เด้หนึ่งถ้าเราไม่เอาก็คน มันก็แก่เออใช่ไม่มีใครมาหรอก
ก็น่าเอาทิ้งอยู่แล้วแหละเพราะว่า หนึ่งอาทิตย์เราก็ไม่มา
พี่น้องเอ้ย
เขาไปบ่ได้แต่เขาไปบ่ได้ซื่อๆนี่ได้แบบ
งามขนาดไหนโอ้ยนี่ นี่นี่เก็บเก็บค่ะเก็บ
มันเยอะอยู่เนาะมันแต่ว่ามันมันมันยังมันยังไม่ใหญ่มันยังไม่โต
อืม
กำลังขึ้น
นี่ดอกนะ
สาวสำน้อยเนี่ย
ตรงนี้ดอกหน่อยๆหลายๆ
ป้าเสา เสาอาทิตย์หน้าจะ หลาย
ได้ค่ะ
โอ้ถุงปูละแขงนี่พี่ยะ
เด้อเด้อพี่น้องจ้าเมื่อละค่ะ
พี่ก็มีแต่ผู้ขาทอขาพี่พุ่นน่ะ
ขอออกเมื่อเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้าอู้เดี๋ยวพี่แก้วเอาไหม
ใส่จะมาตาดีแต่แมวก็ถามเนี่ย
นั่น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  นั่นเด่นนะเฮ็ดตุปุนั่น
โอ้ย โอ้ที่มันเจ้าเนาะ มันเท่าแล้วพี่เอาอยู่บ่เอาขามันบ่เนี่ย
มันทันแล้วบ่ บ่เอาก็บ่เอาบ่เอาก็ทีม ให้มันเกิดใหม่
มันพี่เราก็ตาดีดีเด้
อืม ไปละจ้าพี่น้องจ้าแค่นี้เด้อค่ะมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
บ่เห็น ตาจะบ่ได้มามาแต่ยาย
กดซับสไครบ์ Nang Mew นี่เด้อค่ะไปเป็นกำลังใจนะคะนะ
เออหัวที่ชอบไปเก็บเห็ดมาแต่โอ้
ไปละค่ะบ๊ายบาย